สวัสดีค่ะ วันนี้กัปตันกุ้งนะคะ ถูกกลอมฟางนะคะ ทิ้งนะคะ วันนี้นะ เราได้รับเชิญจากทางยามาฮ่าให้มาสัมมนาเรื่องของเทคนิคของรถรุ่นใหม่ที่ยามาฮ่าออกนะคะ เราจะพาไปดูตามมาค่ะ อันนี้เป็นตัวแต่งนะคะ แต่ตัว standard เนี่ยเราจะ ให้ดูไปเรื่อยๆก่อน อันนี้ก็คือ Yamaha All New FAZZIO Hybrid Connected นะคะ เป็นตัวอันนี้ตัวแต่ง สำหรับ touring สาย touring ที่อยากมีรถ automatic น่ารักน่ารัก 125 ซีซีนะคะ อ่าฮะสามารถเดินทางได้นะ อันนี้ Yamaha ก็มีชุดแต่งมาให้เลยสำหรับใครอยากจะแต่งแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เข้าไปดูที่ร้านตัวแทนจำหน่ายได้เลย ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะเอาไปวางตาม ร้านขาย ของ Yamaha แล้วนะคะ ตัวนี้มันเพิ่งเปิดตัวไปที่สยาม เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งได้รับการตอบรับค่อนข้างเยอะมาก โดยเฉพาะตัวของพรีเซนเตอร์ทั้งสองคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องมินาริ หรือว่า ชิลลี่เบิร์ดนักร้องดังนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับความสนใจมาก บรรยากาศการแถลงข่าวแล้ว ให้ดูนักร้องวันนั้นค่ะ
ค่ะและก็ชมภาพบรรยากาศอันน้อยนิดของเราไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึงสีกันบ้าง ตอนนี้มี 6 สีและ 2 รุ่นนะคะ เป็นรุ่น Standard กับ Smart Key นะคะ Standard เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 54,900 บาท แล้วก็ Smart Key 56,600 บาทนะคะ ถ้ายังไงติดตามได้ทางเพจของ Yamaha หรือว่าเพจ Maximum Speed หรือจูนไปเรื่อยก็ได้นะคะ และเจ้านอน FAZZIO นะคะ ก็น่ารักมากๆ จะแต่งแบบไหนก็น่ารักนะ เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเรามากเลยอะถ้าครั้งหน้าเราจะแนะนำรุ่นอะไรอีก คอยติดตามเลยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย